LINE.
ในแต่ละปีมีเทศกาลสำคัญต่างๆ มากมาย แล้วคิดกันไว้หรือยังคะ ว่าจะมอบอะไรให้กับคนที่คุณรัก วันนี้เรามีไอเดียที่จะช่วยให้คุณสามารถส่งมอบความรู้สึกในช่วงเวลาสุดพิเศษให้กับคนที่คุณรักได้ นอกจากสติกเกอร์และคำอวยพรดีๆแล้ว คุณยังสามารถส่งเพลงได้ง่ายๆ ผ่านทาง LINE MUSIC ค่ะ คุณสามารถแชร์ช่วงเวลาดีๆ กับคนที่คุณรักได้ผ่านทางบทเพลงทั้งไทยและสากลหลากหลายสไตล์ได้ง่ายๆ เพียงแค่ Search เลือกชื่อเพลงที่คุณต้องการอยากจะส่ง แล้วคลิกที่ไอคอน LINE จากนั้นเลือกชื่อผู้ที่ต้องการจะส่ง เพียงเท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อความรู้สึกและอารมณ์ผ่านทางบทเพลงได้กับคนที่คุณต้องการจะบอกแล้วค่ะ นอกจากนี้ LINE MUSIC ยังมีฟีเจอร์ Be a ดี เจ ให้คุณเป็น ดี เจ คัดเลือกเพลงมันๆสำหรับปาร์ตี้ในเทศกาลต่างๆ และสร้างเป็น playlist ให้แชร์กับทุกคนใน LINE MUSIC ได้ร่วมสนุกกับปาร์ตี้สุดมันของคุณอีกด้วย มาสนุกไปกับเสียงเพลงและส่งต่อความรู้สึกได้ทุกอารมณ์ถึงคนที่คุณรักผ่านทาง LINE MUSIC ในทุกเทศกาลนะคะ
LINE.